ผมใช้ เน็ต ของ D-Link นะครับ รุ่นของเขาจะเป็น สามสองศูนย์ แอล นะครับ ดี เอ็น เอส สามสองศูนย์ แอล นะครับ เฟิร์มแวร์ปัจจุบันตอนนี้จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ในในเว็บส่วนใหญ่เขาจะใช้ชื่อนี้นะครับ ดี เอ็น เอส นะครับ ขีด สามสองศูนย์ แอล นะครับ แต่ name มันจะเป็น สองสามเก้า บี ห้าสาม นะครับ แต่ว่าผมจะยึดตรงชื่อนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ดี เอ็น เอส สามสองศูนย์ แอล แล้วก็ลงปลั๊กอินเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน stream media นะครับ มาที่สมาร์ทโฟนนะครับ โทรศัพท์นะครับ ตรงหัวข้อ Add on นะครับ ผมได้ไป browse หาไฟล์ Add on ของ plex นะครับ แล้วก็ได้ Start Service ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนที่เขาติดตั้ง Add on แรกๆนะครับ มันจะมีคำเตือนจากของ D-Link นะครับ ว่าไม่ได้ไม่ได้ของ D-Link เขาไม่ได้รับรอง Add on ตัวนี้นะครับ แต่ให้เรากดเย่ลงไปเลยนะครับมันก็ติดตั้งได้นะครับ รอเขาติดตั้งจนเสร็จ แล้วก็มาที่อย่าลืม Start Service ด้วยนะครับ มาที่ไอคอนของเขานะครับ แล้วก็ Run Interface นะครับ ช่วงเปิดครั้งแรกนี่มันจะช้านะครับ เปิดครั้งแรกมันจะช้ามากนะครับ แล้วก็มันยังไม่มีไอตัว Complete ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวนี้เป็น เน็ต นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะ add ให้มันเห็นนะครับ จะเป็นอยู่ในแฟ้ม Transmission นะครับ แล้วก็ Complete นะครับ ผมจะให้ตัว plex มันเห็นแฟ้มนี้นะครับ เราต้องมาทำการ add อันนี้คือผม add เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่า add กดที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอ แล้วก็ไอตอนที่เราตั้งชื่อตรงนี้ครับ ต้องรอจนมัน ขึ้น next แบบนี้สีแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องเลือกเป็น English ได้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดมันจะเป็นช่องขาวๆว่างๆ อันนี้คือเราจะกด next ไม่ได้นะครับ เราต้องต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ มันอาจจะช้าบ้างนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง add ให้ดูอันนึงนะครับ ผมสมมุติว่าเป็น movie ตั้งชื่อว่า test แล้วกันนะครับ อ่า test แล้วลอง next ดูนะครับ แล้วก็ add folder add folder อ่าเราก็ต้องมามาเลือกนะครับว่าเราจะเอาตรงส่วนไหนนะครับ จริงๆแล้วตัว หน้าเนี้ย มันจะเห็นภายใน เน็ต นะครับ ไม่เกี่ยวกับในคอมเรานะครับ เราก็สังเกตจากจากชื่อไฟล์นะครับ เวลาเราคลิกตรงไดรฟ์ตัวนี้ สมมติว่า อันนี้ผมสมมติว่า backup MikroTik ตัวนี้เป็นวิดีโอนะครับ อ่าแล้วเราก็ คลิกลงไปแล้วกด add นะครับ แล้วกดแล้วก็คลิกตรง ไลท์ อ่า add library นะครับ มันก็จะสแกนหานะครับ ซึ่ง ที่ผมลองดูแล้วถ้า direct อ่าแฟ้มนั้นเนี่ยมันมีไฟล์เยอะนะครับ ตรงเนี้ยมันจะทำงานนานมากนะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์เราไม่เร็ว นะครับ อ่า มันก็จะมี test ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ อ่า มี test ครับ แต่ว่ามันยังไม่มีวิดีโอ เพราะว่าแฟ้มนี้มันเป็นแฟ้มตัวอย่างที่ผมลอง add เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอา test ออก กดตรงรูปดินสอนะครับ แล้วก็ delete library ครับ อ่า หลังจากที่เรา add หลังจากที่เรา add ตัว library เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโทรศัพท์ ที่เป็นสมาร์ทโฟนเราก็ไป ลงแอป Plex นะครับ แล้วพอเปิดเข้ามาปุ๊บ มันก็ จะเช็คหาตัวที่อยู่ใน network ให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่า หลังจากที่ลง add-on ใน เน็ต เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ลงแอป Plex นะครับในสมาร์ทโฟนนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวเดียวกับ เน็ต แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเข้ามานะครับ ไอตัวไฟล์ Library นะครับ มันจะเจอโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ที่เรา add ไว้ ผมระบุไปว่าจะ add แฟ้ม complete เข้ามานะครับ มันก็จะเจอโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ แบบสตรีมมิ่งนะครับ โดยที่ไม่ได้มีไฟล์วิดีโออยู่ในเครื่องโทรศัพท์เลยนะครับ ภาพชัด เสียงดีนะครับ แล้วก็กอได้ด้วยที่สำคัญ อ่า อันนี้คือข้อดีคือเราไม่ต้องเอาวิดีโอมากระจุกอยู่ในเครื่องนะครับ จนเมมมันเต็มนะครับ ไม่หนักเครื่องนะครับ เล่นแบบสตรีมมิ่งเลยนะครับ โดยให้ เน็ต มัน stream media มาที่โทรศัพท์นะครับ ตัว iPhone ก็ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับ plex นะครับ